ขีดขีดขีดยินดีต้อนรับกลับสู่ Sqortcars วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถแฮชแบ็กที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆจากค่าย Tata กับรุ่น Altroz ปี 2026 ซึ่งครั้งนี้มาในโฉมใหม่ที่ปรับปรุงทั้งรูปลักษณ์ สมรรถนะและความคุ้มค่าที่มากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่กำลังมองหารถขนาดเล็กประหยัดน้ำมัน ดีไซน์สปอร์ตแถมอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี Tata Altroz 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ เริ่มกันที่งานออกแบบภายนอกของ Altroz 2026 ที่มีการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ทรงสปอร์ตปรับกับไฟหน้า LED ที่ดูเฉียบคมมากยิ่งขึ้นเส้นสายบนฝากระโปรงหน้าคมชัดให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวทันสมัย ไฟ Daytime Running Light แบบ LED ถูกออกแบบให้แนบเนียนไปกับตัวโคมไฟ เพิ่มมิติให้กับด้านหน้าได้อย่างลงตัว กันชนหน้าและช่องดักลมใหม่ที่ให้ความรู้สึกดุดันมากขึ้น มาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 16 นิ้วที่ดูพรีเมียมมากกว่าเดิม ด้านข้างตัวรถเน้นความลู่ลมเส้นสายที่พาดผ่านจากไฟหน้าถึงไฟท้ายออกแบบมาให้ดูมีมิติและความเคลื่อนไหว กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวและระบบพับไฟฟ้า ส่วนด้านหลังรถโดดเด่นด้วยไฟท้าย LED ทรงใหม่ที่ดูทันสมัยไม่แพ้คู่แข่ง พร้อมสปอยเลอร์และกันชนหลังดีไซน์แบบสปอร์ตมากขึ้น ช่วยเสริมให้ภาพรวมของ Altroz 2026 ดูเป็นรถที่มีความพรีเมียมในระดับราคาที่จับต้องได้ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับความเปลี่ยนแปลงที่น่าประทับใจ แดชบอร์ดดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุผสมระหว่าง soft touch และสี Piano Black ดูหรูหราขึ้นหน้าจอ Infotainment แบบลอยขนาด 10.25 นิ้วรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง Harman ที่ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดเบาะนั่งดีไซน์ใหม่หุ้มด้วยผ้าคุณภาพดี พร้อมลายปักเฉพาะรุ่นเบาะคู่หน้าปรับระดับได้และเบาะหลังสามารถพับแยก 60-40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-cut หุ้มหนังมาพร้อมปุ่มควบคุมระบบเสียงและโทรศัพท์ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มระบบที่แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างละเอียด ระบบปรับอากาศอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ช่องชาร์จ USB ทั้งด้านหน้าและด้านหลังตำแหน่งที่นั่งโดยรวมออกแบบให้รองรับกับสรีระทำให้การนั่งทางไกลสบายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Keyless Entry และปุ่ม Push Start มาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอีกด้วย ในด้านสมรรถนะ Tata Altroz 2026 ยังคงมาพร้อมตัวเลือกขุมพลังที่หลากหลาย โดยในรุ่นเริ่มต้นเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร 3 สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ 86 แรงม้า แรงบิด 113 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และมีตัวเลือกเกียร์อัตโนมัติ DCA แบบคลัตช์คู่ 6 สปี ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล 1.5 ลิตรที่ให้แรงบิดดีเยี่ยมเหมาะสำหรับคนที่เน้นประหยัดน้ำมันและขับทางไกลเป็นประจำ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็น torsion beam ให้การขับขี่ที่มั่นคงในทุกย่านความเร็ว ระบบเบรกหน้าแบบดิสและหลังแบบดรัม พร้อมระบบช่วยเบรก ABS และ EBD รวมถึงมีระบบควบคุมการทรงตัว ESP ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Hold Control ถุงลมนิรภัยคู่หน้าและด้านข้าง รวมถึงกล้องมองหลังแบบ HD ที่ช่วยให้การถอยจอดง่ายขึ้นกว่าเดิม การควบคุมพวงมาลัยทำได้แม่นยำน้ำหนักพวงมาลัยปรับตามความเร็วอัตโนมัติทำให้ขับในเมืองก็คล่องตัว และขับนอกเมืองก็มั่นใจช่วงล่างเซ็ตมาให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดี แม้บนถนนที่มีรอยต่อหรือหลุมบ่อก็ยังคงความนุ่มนวลในการโดยสาร สำหรับราคาจำหน่ายของ Tata Altroz 2026 ในตลาดอินเดียเริ่มต้นที่ประมาณ 680,000 รูปีหรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 310,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาประมาณ 1,50,000 รูปีหรือประมาณ 470,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นรถแฮชแบ็กที่ให้ความคุ้มค่าค่อนข้างสูงในกลุ่มเดียวกัน ด้วยคุณภาพการประกอบเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ทันสมัยทำให้ Altroz 2026 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถเล็กใช้งานในเมือง หรือคนที่ต้องการความประหยัดแต่ไม่ลดทอนความปลอดภัย โดยรวมแล้ว Tata Altroz 2026 ถือว่าเป็นรถที่มีความลงตัวในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดูสปอร์ต สมรรถนะที่เหมาะกับการใช้งานจริง เทคโน